สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเว้ากันคือเก่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เออ เป็นเรื่องของแม่หญิงผู้หนึ่ง สิว่าประสาทกะว่าได้ ผู้ผัวว่าจั่งซี้นะ แต่ผู้เมียยืนยันว่าเจ้าของนี่บ่ได้เป็นโรคประสาท แต่ว่า เอ่อ คู่กรณีนี่เหมือนกับ เหมือนกับสิว่าจั่งใดล่ะ ว่าคู่กรณีนี่เป็นชู้กับสามีเพิ่น แต่คนโดยรอบข้างบอกว่ามันเป็นคนขี้หึงผัวแรง ขี้หึงผัวแบบว่ามักแบบว่าระแวงคนอื่นไปทั่วไปทีป คาดว่าผู้ที่ตายนี่คงจะบ่ได้มีอิหยังกับสามีเขาหรอก แต่ว่าเขาคิดไปเอง เขาเป็นโรคปั๊มๆเป๋อๆเนาะ แต่ก็ว่าเนาะ จั่งใดข้อยก็เหลือโตนผู้ตายอยู่ดี เป็นหยังคือว่าเหลือโตนผู้ตาย อยู่ดีๆก็ต้องมาอยู่ใกล้กับคนพวกนี้ ก็ต้องบอกว่าสภาพโดยรวมเขาเลือกไม่ได้ ทำไมถึงบอกว่าเลือกบ่ได้ เป็นเพราะว่าบ้านที่เพิ่นอยู่เก่ามันทรุดโทรม เพิ่นก็เลยออกมาหาบ้านเช่า หลังจากได้บ้านเช่าก็มาเจอกับยายเนี่ย เขาอาจสิเป็นคู่เวรคู่กรรมกันมาก่อนก็ได้เนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้เกิดเหตุ บัดทีนี้ก็เออใช้ค้อนตีจนสลบ หลายๆคนเห็นอยู่แต่ว่าบ่ได้เห็นว่าตีแรงหรือว่าเหตุการณ์รุนแรงขนาดนั้น ก็บ่ได้มีไผคิดว่ามันสิเป็นไปขนาดนี้ แต่ก็ยังต้องบอกว่าบางทีสังคมเฮาต่างคนต่างอยู่เนาะพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้บ่มีผู้ใดอยากยากเรื่องของชาวบ้านประมาณนี้นะ บัดทีนี้ มันก็เอาอัน เอาคนเจ็บนี่ใส่รถมอเตอร์ไซค์ขี่ไปนำทางสองกิโลพู้นเด้พี่น้อง ผู้ใดก็รู้ผู้ใดก็เห็น แต่ก็แค่สงสัย แต่ก็บ่มีผู้ใดเข้าไปห้ามปรามหรือว่ายังไงจนมาฮอดไซต์ก่อสร้าง คนที่อยู่ไซต์ก่อสร้างเหมือนกับว่าเล่าได้เป็นฉากเป็นตอน แต่ว่าคือบ่ช่วยเหลือ ก็งงคือกันเด้ ผู้ชายเยอะแยะกับแม่หญิงผู้เดียวเอง ก็น่าจะช่วยเหลือคนอันเจ็บเนาะ ช่วยเหลือคนเจ็บ เออ รถพยาบาลข่อยก็ว่าน่าสิทันอยู่นะตอนนั้น แต่ก็เฉยๆบ่หัวซา ได้ยินเขาฮ้องอยู่ว่าเจ็บ ซอยนำซอยนำ แต่ก็บ่ซอย ข่อยก็แปลกใจในตรรกะความคิดอยู่เหมือนกันเนาะ บัดทีนี้หลังจากที่แม่หญิงคนนี้น่ะได้ถีบ ถีบร่างศพลงไป พวกไซต์ก่อสร้างนี่จั่งมาล้อมตัวเอาไว้ บอกว่าเอ้ย เฮ็ดหยังกับศพจั่งซี้นะ แล้วก็แม่หญิงคนนั้นก็เว้าแบบคือ คือเขาอัดวิดีโอไว้ เว้าก็เว้าวกไปวนมา เว้าจาบ่รู้เรื่อง เว้าจาคล้ายๆคนเมา คล้ายๆคนบ่มีสติ คล้ายๆคนบ้าๆบอๆเนาะพี่น้อง เออ แต่ว่าจิตสำนึกก็คงสิบ่มี เรื่องนี้อะ จิตสำนึกก็คงจะไม่มี แล้วหลังจากที่ว่าเป็นเรื่องราวแบบนี้ออกไปแล้วเนาะ เออ สังคมรอบข้างก็คือต้องบอกว่าต้องโจมตีแล้วก็ เอ่อ เว้า เอ่อ ในมุมที่ค่อนข้างจะไม่ดีอะ แต่ข่อยมุมมองของข่อย ข่อยก็บ่รู้ดอกว่าเขาสองคนนี่ทะเลาะอิหยังกัน แต่ที่แน่ๆก็คือว่าคนที่ทำร้าย หรือคนชื่อหนุ่ยนี่ คือแบบประมาณว่า เหมือนคนบ้าๆบอๆนั่นแหละ คือข่อย คือคือคือว่านั่นแหละ บัดทีนี้เขาบอกว่าแม่หญิงผู้นี้มีมีประวัติก็คือประวัติเสพยาเนาะพี่น้อง เออ มันก็เลยมีอาการในลักษณะแบบนี้ แต่คนแบบนี้เว้าอีหลีเด้อพี่น้อง มันตาย้าน ต่อให้สิเป็นผู้ป่วยก็ซ่าง มันตาย้านสำหรับคนรอบข้างหลายแฮง น่าสิมีการจัดการอย่างถูกต้อง เพราะว่าเคสนี้อาจสิบ่แม่นเคสแรก บ่บ่แม่นเคสแรก หมายความว่า คือบ่แม่นเคสแรกที่คนป่วยจิตเนี่ยฆ่าคนอื่น แต่ก็อย่างว่าแหละเนาะ มันก็เป็นเรื่องที่คาดเดาบ่ได้ว่าสิเป็นในลักษณะแบบใดหรือว่าสิออกมาในรูปแบบใด คดีนี้ก็มีคนผิดอย่างถูกต้อง แต่ต้องยอมรับว่าคนรอบข้างก็คือบ่ใส่ใจเลย แม้แต่น้อยเดียว เป็นเรื่องที่แปลก แปลกมาก ๆ แปลกจนจนแปลกใจว่า เอ๊ะ มันใช่เหรอ มันจริงเหรอว่าสังคมเฮาซุมื้อนี้สิอยู่กันโดดเดี่ยวแบบนี้ โดยบ่สนใจอิหยังเลย มันเป็นเรื่องแปลกอะสำหรับข้อย แปลก